สวัสดีจันเติ้ล
สวัสดีครับ
Cut and Shuffle วันนี้เรามาอีกหนึ่งพรีเมียม เนื่องจากมึงบอกว่ามึง main แกนบูมาตั้งแต่ภาค G ใช่หรือไม่
แน่นอนลืมหมดแล้วด้วยว่า skill กดยังไง เล่นยังไงวะ
<laughs> แน่นอนว่าเราเป็นคู่หูกัน แล้วก็ต้องเล่น deck ช่วยเป็นคู่หูของกูก็คือมัสคาเรดแฮร์รี่ยังไงล่ะ <laughs> อย่างที่รู้กันดีก็คืออ่าญี่ปุ่นเนี่ยมันออกเคสมาใช่ไหมทำให้มันค่อนข้าง
เฮ้ย ไฮมูนนั่นเอง ป้านะ
overpower มากในพรีเมียม
อ่ะโบกโบกโบกมาก
อ่าแต่คือแบรนด์อิงเนี่ยมันแบบ
แยกเลย
ตัด
<laughs> ไม่ให้มึงเล่นเคส
ใช่ไม่ให้เล่นเคสก็คือตอนนี้เราก็จะมาเล่นแบบแบรนด์อิงดู มันจะทำให้เราแบบว่ารำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆใช่ประมาณนั้น
ความสมดุลใช่ไหมล่ะ หวนคืนสู่ความสมดุล
เอ้ยได้ข่าวว่ามึงไม่ได้โดนแค่ stride กับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
เออมึงไม่ได้โดนโดนมึงไม่โดนแค่อ่าฮาร์ดจีกับอ่าเคสใช่ไหมโดนอะไรอีก
ใช่ครับ สิ่งที่ผมโดนก็คือ G Guard Lily ไม่สามารถใช้คู่กับเบียทิสได้ ต้องเลือกเป็น restrict ban ครับ ถ้าใช้เบียทิสใน deck จะห้ามใส่ลิลลี่ใน G Guard
<laughs> แต่มีท่าอื่นใช่หรือไม่
อ่ะเอาง่ายๆคือถ้ายิงนอก turn ไม่มีแล้วอะ
<laughs> ไปถอยต่างโชสตาร์
โชคชะตาเนี่ย ผมต้องเริ่มก่อน
ไป
เริ่มก่อนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเริ่มก่อนนะ
กูขอเปลี่ยนทั้งหมดสามใบเลย
เปลี่ยนสามครับ
โอเค
แหมไม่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  ถ้าตีแกนบูตอนเกรดสองก็ถือว่าเล่นไม่เป็นแล้วครับ
นี่มึงเผยไตเลยใช่ไหมอาจจะมีคนดูใช่ก็จะเป็นเรื่องจริง โอเควะ
เรื่องจริงพูดจริง Stand up Vanguard
Stand up Vanguard Happiness Collector
ผีน้อยปีเตอร์ สีเขียว
โอเค
น่ารักมาก
เริ่มก่อนใช่ไหมเอาเลย
ใช่แล้ว อ่ะ เปิดห้าหาสามครับ
โอเค
ทิ้งตัวเองแม่ง
โอ้ แล้วก็จั่วไนโรสใช่หรือไม่
เออโจทย์ top กองเลยเอาวะ
ใช่หรือเปล่า
มาสิ เฮ้ย ไม่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอยู่
โอเคเข้า turn จั่วจากนั้นก่อน ride
เฮ้ย รู้ได้ไงว่าผมจะไม่ตีอ่ะ
เปิดห้า
ไม่คิดว่าผมจะตีอ่ะเมื่อกี้ ผมอาจจะอยากตีก็ได้นะ
เอาเลย หาเกรดหนึ่งกับเกรดสอง แล้วก็ไปเนี้ยอ่ะสตีมโฟร์เมอร์มาดู
อือหือ Performer น้องกีตาร์ในตำนาน
ถอยนะ มานั้น ride เกรดหนึ่ง <laughs> มัสคเลตบันนี่ เรือจั่วหนึ่ง โชว์เมสไอา ควิกชิลและการเดนชิล
โอเค โอเคโอเค
อ่ะ
เริ่มหลังโคตรเก่ง
ผ่าน <laughs> มึงบอกเอง <laughs> เจอแกนบูเล่นเป็นต้องผ่าน แล้วก็ต้องกักแดมใช่ไหม
แย่ละ ถ้าอย่างนั้นก็จะลงคนนั้นไม่ได้ใช่ไหม ถ้าผมลงคนนั้นไม่ได้นะ ผมก็ยังมีคนนี้นะ
เฮ้ยโอเค
เนโคเลซี่ของภาคดียังไงล่ะ
โอเค อ่า
อยากรู้ดิ
อยากรู้
แปดพัน
แปดพันแล้วไงควิกชิลมีไว้เพื่อการนี้ยังไงล่ะ
สิบ
เข้ามา โอ้ยบ้านะคิเฮ้ยโอ้ย
นี่เลี้ยงด้วยเลี้ยงด้วยสีทองอ่ะเลี้ยงด้วยสีทอง
บ้าเอ้ย
ผ่าน
สัว อยากรู้ใช่ไหมว่าเกรดสองมีอะไร
นี่แหละครับ
แน่นอนมันคือเป็นตัวที่ swinging จากตั้งแต่ภาคแรกลงมา
อ๋อ
counter blast หนึ่ง ยัด
อ๋อโอเคโอเค
อ่าเกรดสองหนึ่งตัว ใช่เกรดสองก็คือยัดเป็น Steam Performer มาดุกตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดถูกยัดด้วยความสามารถมันจะไปบายและเอาเกรดสามมายัด soul
โอเคครับ
ไปบาย
มาอีกแล้ว เฮ้ยท่านี้
ใช่ เรายังไม่รีบกระทำการสิ่งใด
ครับ ตีเลียเหรอ
ข้างสิรออะไร
เดี๋ยวพูดมาใหม่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตีไม่เข้าออกเข้าอยู่แปดพัน
แปดพัน
เกรดสองแปดพัน
ตีจริงหรือเปล่า
ยุคไหนติดชายตีเกรดหนึ่ง
น่าปล่อยไปปล่อยไปไม่มีอะไร
โอเค
แย่ว่ะโดนกัดเต็ม
หนึ่ง อุ้ย
เฮ้ย ชิบหายละ ไม่เป็นไร เฮ้ยเบื่อว่ะ บวกหนึ่งคีย์ตลอดเวลาอ่ะบวกหนึ่งคีย์ตลอดจนจบไฟครับ
พูดทิปหน่อย
เกาไข่
พูดทิปหน่อยว่าตอนที่มึงเล่น Pale Moon Premium กับกูมึงเจอใบนี้ตอนกู
ทุกทุกแมตช์อะ เอาวางบวกหนึ่งคีย์ไปเลยก็ได้
โอเคโอเคผ่าน
ไม่วางไว้เลยเหรอครับ
ไม่เป็นไรรอตาหน้า
มันค้างตลอด
อืม
สไตล์ ไม่ได้ลงนะสไตล์
อืม โอเค
มา rework skill มาครับไอ้พวก stride แรกของ
อ่า
อ่าในแวนการ์ดสมัยนี้เนี่ย มันจะมีเทคเพิ่มขึ้นมาก็คือสามารถ stride ได้เลย
อืม
เป็นไง stride อัดเกรดสองด้วยเก่งปะ
ต้องรีแพ้แล้วสินะ
ใช่แล้ว
เจอพลังแห่งการ
ขอเลือกเป็นกิฟต์หนึ่งแล้วกันครับ
โอเคได้สองใบ
ได้สองใบแบบเก่งๆ ไหนนี่
โอเคเฮ้ย
เฮ้ยโคคิทัสด้วยไม่ธรรมดา
อ่าฮะ
เล่นอย่างนี้
โอเคเฮ้ย
อ่าจิ้งจอกอะ เอ็นปิกเอ็นปิกลงเอ็นปิก ลงขี้
อือฮึ
ตีเลย
อ่า
ไม่ได้บูทเข้าตัวเลย
โอเค อืม
ปัดพลังห้าพันจวนหนึ่ง
โอเค
ก็จะเป็น อ้าว <laughs> ชินกับเลขสิบสามซะแล้วนะสิอ่าสิบเอ็ดยี่สิบหกบวกห้าสามสิบเอ็ดครับ
<laughs> สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดีโนกา
สามได้นะ
สามได้เลย โอ้ยไม่มีฮิว <laughs> เสยเลยอะเสย
โอ้ ปวดแบบ เสยเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยสอง damage ขีพลัง
คีพลังเลย ต้องบอกว่าคีและพลังไม่ก็ไม่มีผลอยู่ดีอะ
บ้าเลย โอเค
ไม่มีผลอยู่ดีอ่ะเอฟเฟกต์ครับเมื่อตีฮิต
อือฮึ อืม ทีนี้ก็คือไม่ต้องฮิตก็ได้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้
ออกมาเลย
rework มา hit หรือไม่ฮิตก็จะเกิดเอฟเฟกต์อยู่ดี
โอเค
ยืนเท่าไหร่เนี่ย
มีหนึ่งคีเป็นสิบแปด
อ่ะตัวนี้ตัวนี้รับผ่านเลยครับ
โอเคผ่านเลยนะ stand บวกหมื่นค้างไปเลยนะ เพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่า over trigger
บวกไปเลยครับบวก เชิญเชิญครับเต็มที่
มาสู่โลกความฝัน Masquerade Master Harry
สู่โลก ความเป็นจริง
ใช่แล้ว หลังจากนั้นขอทิ้ง เพื่อ Stride Generation นี่กูต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยไม่มีเกียร์สาม
ทิ้งสองใบ โอเค stride เป็น Superior Strike เหมือนกัน โอเค อ่ะดังนั้นก็ได้ อ่า Accel สอง
อืมได้เหมือนกันเอส
สองใบจั่วสอง
สอง
ฟึบฟึบอืมฮึ stride skill จ่าย counter blast หนึ่ง soul charge โอ้โห
ชาร์จอะไรอ่ะ
ชาร์จตัวนี้โดลีน
โหโคตรเก่งเลย
โอเค จากนั้น call มา
เวอร์ว่ะ
แล้วจากนั้นตัวที่ call ก็คือบวก ห้าพัน ด้วย เป็นมาเกีย
โดนโกง
จบ turn จะเข้า soul อืม อืมฮึอืม van ยูสิบเอ็ดเนาะ
ใช่
แค่สิบเอ็ดเท่านั้น
ให้สิบสามไหมล่ะ เล่นไม่ได้
เผื่อได้ dam
เล่นไม่ได้เลย
ตีไปก่อน อ่าตอนนี้เป็นสิบสี่ van ขอห้าพัน
กากครับ สิบหก
โอเค van ตี
อย่าโม้พอ <laughs> รู้ใช่ไหม
เอาโอเคสองตัวนี้ก่อน เข้า soul จั่วสอง บวก van หมื่น จั่วสองใบ ปับปับ
ปรับปรับอย่าโม้พอ
อืม ใช่ ใช่ เป็นสามสิบห้า สี่สิบหก สองขี สี่สิบหก สองขีสามได้
เข้ามา
เข้านะ
เข้าเลย
หนึ่ง สอง บ้าเอ้ย stand
โอเคโอเคโอเคสองแดมเนาะครับ
<laughs> ถือว่าโม้ได้ไหม เออ
คีพลังแวน
เอ้ย ได้จั่วด้วย
ไม่ได้ดิ
อ๋อเพิ่มตัวอ๋อ
อันนี้มันไอตัวทิ้งเกรดสาม ไม่มี
เอออ่ะดังนั้น skill ไม่ฮิตก่อนในเมื่อไม่เข้าก็ อ่า call เป็นแจ็คลิน ไม่ใช่แจ็คลิน skill เมื่อออกมา counter blast หนึ่งเป็นทีมบวกสองพันด้วย เอาตัวที่จำเป็นแมว van ตอนนี้เป็น
ยี่สิบเอ็ด
ไม่มีใครตีเข้าเลย
อืม
อ่าอันนี้บวกด้วย อันนี้ยังเข้าอยู่ อันนี้ยี่สิบสอง
อันนี้เข้า
ยี่สิบสอง ขออีกห้าพัน
มีแต่หมื่นนะพี่แต่เป็นหมื่นใบนี้ไงล่ะ
โอเคได้ อ่ะ โอเคหลังจากนั้นจบ turn stride out แล้วก็ อ่ะ skill ของโดลิน เข้าทั้งหมด สามใบจั่วหนึ่ง แล้วก็ตัวเองก็เข้าจากมาเกียด้วยไม่โดน retire
โอ้แม่งไม่มีเคสเบาลงเยอะแบบมากๆอ่ะมากๆมากๆอ่ะ
ถ้ามีเคสนี่คือแบบมี misdirection ออกมาฟรีจาก soul
ต้องแต่งน้อยต้องสี่แดมแล้วอะ ตอนเนี้ย
โอเคผ่านเลย
Stand and Draw
เออ อ่ะ เดี๋ยวก่อน
ครับ
อ่ะ ไม่เป็นไร ขอย้อนนิดหนึ่งเพราะว่ามันมี
อ่าได้
skill ของตัวนี้ G break หนึ่ง
อ๋อยังทำได้อยู่ครับ
ใช่โอเคจากนั้น retire
เพราะยังไม่มีผลอะไรกับเกม
เออ เก็บเข้ามาแล้วหยอดตัวนี้ Red Star Dual Horn โอเค
โอ้แต่มือเยอะนะ เป็น deck ที่ฟาร์มมือได้ค่อนข้างไว
ผ่านเลย
สไตล์
อืม
มือเยอะตีไม่ตายอยู่แล้ว เดี๋ยวฟาร์มก่อนแล้วกันครับ
อือฮึ
คิดแป๊บว่าจะกด hard ไหม ไม่กดครับ เดี๋ยวกดเทคผีเลย ไม่กดเทค hard นะครับ
อืม
active ผี โม่ห้าก่อน
อืม
เลือกโม่ได้ด้วย เปิด deck โม่เลย เก่งมากตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาแล้วตัวโปรดพี่อะ
อ้าโห
ครบองค์ยัง
ครบองค์
ครบองค์ประชุม อ่าเทคตัวนี้บอกว่าตอนเขาขุดอะครับ เขาจะขุดต่อสองสองแบบ G zone อะสองต่อหนึ่งก็คือตอนนี้สามารถขุดได้สูงสุดหกตัวใช่
ก็คือเต็มบอร์ด คือ เอามาทับไอ้ตัวข้างหลังสองมึง
ไม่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 ผมรู้ผมรู้ว่า
<laughs>
deck คุณมีอะไรผมรู้ <laughs> ตัดได้หน่อยครับ
บ้าเอ้ย
เออผมเล่นกับพี่มาเยอะนะ ผมก็ไม่ลืมหรอกนะอะไรแบบนั้นนะ
อืม อืม
อืม ฮอลโล
โอเค
ปัดนี่ครับ
อืม
ผีเนี่ยมันบอกว่าตอนที่ขุดมาทุกตัวที่ขุดมาจาก skill มันจะบวกพลังห้าพัน skill นี่
อืม
เอานี่ลง
อืม
จากนั้น sequence ตัวนี้ พอมันเห็นตาย
อืม
กลับใต้กองก่อนแล้วสับ deck แต่อย่างน้อยเนี่ยพี่ไม่สามารถยิงเรือผมออกได้แล้ว
โอเค เอ็นปิก
อ่าแน่นอน
เราจะเก็บเอ็นปิกยังไง
บอกแล้วผมไม่เอาสักอย่างที่มีบวกห้าพัน
ว้า
เพราะว่าตอนนี้มันเป็น turn ฟาร์มของผมยังไงล่ะ
อืม
เรือก่อนเลย
เยอะเลย
แน่นอนยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่แล้วทำไมเรายืนแค่สิบเอ็ด ชีวิต
ไม่มีเคสไง
สิบห้าสิบห้า
จบ battle ระเบิดจั่วครับ
โอเค
บึ้ม ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกการ์เด้นชิล
อ่าโอเค
สองหมื่นโอเค
สามสิบเอ็ดเนาะ
ใช่ อืม
เทคกุดครับ
อือฮึ
จี้เบียนทิศ
บ้าเอ้ย
ขับเป็นแบบนี้
ได้
มันมีเหตุผลว่าทำไมตัวเริ่มถึงต้องเป็นตัวนี้
เฮ้ย อ่ะ เอือ น่าเบื่อจริงเลย
แน่นอน
อืม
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 ยี่สิบหกบวกห้าสามสิบเอ็ด จวนหนึ่งใบ
สามสิบเอ็ด
ใช่แล้ว
กีกา เพคชั่นคิเมล่า
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เออก็คือเอามือหนึ่งใบขึ้นไปยัดโซ โซสองใบบวกสองหมื่นเป็นการ์ดสามสิบห้าสี่สิบหกสอง
โหสองลูก
สองลูก เดี๋ยวก่อน เข้าโซแล้วก็ stand trigger
อ่าเหมือนกัน แล้วมันจะมันทำอะไรนะ stand เหมือนจะเอาตัวหนึ่งเข้า soul ด้วยปะ
ใช่เอามาทิกกี้แอสซิสแตนต์
เอาเรื่องว่ะ ทีนี้มันก็ยังคงสนุกอยู่นั่นแหละ
แน่นอน
<laughs> สองลูก
พอเด็กมันสูสีกันยังไงล่ะสองลูกเข้า
<laughs> เอาจบเร็วไปอ่ะดิ
ยังมีลุ้นอยู่
ให้เบียร์ทีแล้วกัน
เวทีสโอเค
ร้อยล้านนี่ครับ
โอเค เฮ้ยอันนี้บอกว่าถ้าเกิดกูยัดสองใบขึ้นไปมันต้องเอา rear guard หนึ่งตัวที่ตั้งอยู่ข้าง soul แต่ไม่เป็นไรโดนคุ้มครอง
นี่
<laughs>
อ่าไอไอเนี่ยมันคุ้มครองทั้งเลนแต่ตัวเนี้ยจะไม่คุ้มครองตัวเองช็อตเนี้ยถ้าถ้ามันโดนบังคับให้เลือกอะครับด้วย
อ่า
continue effect อะมันซ้อนกันอยู่ผมต้องเลือกตัวนี้
อืม อ่า
อ่าถ้าอย่างนี้ต้องยอมต้องยอมโดน
โอ้ไม่ได้ฮิวพลังไงพลังเรือ
หิว พลังเรือ
เออเบียทิส
เรือไปก่อนแล้วกัน เพราะยังไงคุ้มครองทั้งเลนอยู่แล้ว ยิงไม่ได้ ยี่สิบสี่สามสิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่สามสิบสี่
เป็นสามสิบสี่ยี่สิบสี่ได้ไปได้หนึ่ง
เฉียจีการอีกรอบสิ ยอมใช้เลยใช้ครูซัส
ครับ
อ่ะก็คือหงาย G Zone เอ้ยหงาย G Guardian หนึ่งใบ
อ๋อ
โอเคหงายเป็นตัวนี้กัน
วันนี้บอกว่า
อืมหงายหนึ่งใบถ้าเกิดว่าในโซกูมีเกรดแตกต่างกันสี่ใบขึ้นไปต่างกันอยู่แล้วเกิน
โอเคโอเค อ่ายังไงก็เกิน
อ่าก็คือบวกอีกหมื่นห้า คือเป็นสามหมื่น สี่หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นหนึ่ง
อืม
ระเบิดจั่วครับ
โอเค
อ่านเนี้ยแหละ
มัน over แล้วก็ over
ทีที่หนึ่ง
ทีที่หนึ่งเข้ามาโอ้ยไม่มี
<laughs> อ่าแล้วก็ พี จี ป่ะ น่าจะมี
ใช่สิรออะไรวะ พี จี ไปนี้
ผ่านครับผ่านผ่าน
พี จี ไปเนี้ยเมื่อใช้เสร็จก็คือสามารถจ่าย soul blast call เกรดสองมาได้
เฮ้ยมีอะไร
อ๋อแต่มันจะเก็บจบ turn ขอคิดก่อน soul blast หนึ่งถอด Cabinet Collector ดังนั้น call เกรดสองหนึ่งตัว Laser Horn ตัวนี้ แล้วตัวนี้บอกว่าเมื่อลงมาก็คือจ่าย soul blast อีกหนึ่งอืมเพื่อ call หนึ่งตัวในแถวเดียวกันอ่าโอเคเป็น Shower Approach Dragon
เฮ้ย
ก็คือไม่ได้บอกว่าต้องเป็นลงตอนไหนก็คือแค่ลง rear guard ก็คือเก็บจาก drop หนึ่งไปเข้า soul
มังกรหนึ่งเดียวที่ตีข้ามเส้นว่ะ
ใช่ ก็คือเอาตัวนี้เข้า soul
ครับ
อ่ะเพื่อเข้า soul ก็คือไปบาย แล้วก็เอาเกรดสามหนึ่งใบยัด soul รีดกองซะอลิส เข้า soul หมดจบ turn พอเป็นมาเกีย
อืม ตอนจบ turn ครับไม่มีอะไรตายกดเทคไม่ได้นะตอนนี้เอาเลย
อ่ะ อ่ะ stand draw บายเอ้ย Stride Generation เทลมูนมันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละที่มันจะใช้ได้อะ
ตัวไรตัวไร
Dark Lord Princess
อ๋อ
จ่าย counter blast หนึ่ง soul charge หนึ่งบ้าเอ้ย
หวดแบบ หวดแบบกระหน่ำนี่มา
ออกมาแจ็คกลิน หลังจากนั้นมีแมวแมวบอกว่าตอนที่มี unit ตัวอื่นประทับที่ vanguard ก็คือมันจะออกมาแล้วแมวมันสามารถเรียกออกมาได้อีกหนึ่งตัว ก็คือเรียกตัวนี้ อ่ะแล้วตัวนี้ก็คือ soul blast
อ๋อ
ใช่แล้วก็เรียกอีกหนึ่งตัวมาต่อตูดแล้วก็เรียกตัวนี้ออกมา
อ่าอ่าอ่า
แล้วนี้กูให้มึงดูทำไมลงมาเลยก็ได้ อันนี้บอกว่าถ้าเกิดออกมาจาก soul ก็คือใน turn นี้บวก สองพัน
ครับ
โอเค อันนี้ สิบเอ็ด เป็น สิบหก vanguard ข้ามเส้นอยู่ เป็นไง โอ้ข้ามเส้นในแบบเวอร์ชันภาคที
เฮ้ยแต่ก็ไลฟ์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 อยู่ไลฟ์อยู่
ไม่ ไม่ได้สัมผัสไม่ได้สัมผัสสิ่งนี้มานาน
ยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวก่อนนะมึงมีตัวเฮี้ยนี่ด้วยเหรอ
อ๋อแน่นอน ใส่กันทุกคนนี่คนละใบ อืม
อันนี้สิบสี่ขอห้าพันทำไมไม่ตีนี้ก่อน ไม่เป็นไร ขอเท่ากัน โอเคได้ อันนี้เดี๋ยว van ลืมว่ามีเกาไข่ด้วย van ตี เมื่อตีไอ้พวกนี้จะเข้าไป ก็คือจั่วสองปึ๊บปึ๊บ
อ่าไปสี่สิบหกแล้ว แต่แมวต้องบูทด้วยไหมครับ
ยัง
เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ
อ้าวลืมอะไม่เป็นไร ยังไม่ boost
เฮ้ย
โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นสามสิบห้าสี่สิบหกโอ้โห
สี่สิบหกโคตรแรง
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูมีเคสนะแม่งเงื้อ สอง dam คิดอะไรเยอะแยะ ปล่อยให้กูบ้าง จะได้สูสี
มันเกาไข่ เกาไข่นี่ประมาทไม่ได้นะแบบเออเป็นลมตาย
อ่าโอเคสามได้
จีการ์ด
จีการ์ด
จีการ์ดไปนี้
อืม
ไหน
โอเค
เอฟเฟกต์ถอดโซ่หนึ่ง
อืม อืม
เอาเกรดที่ต่างกันสองเกรดกาดได้เออโทษครับถอดโซ่เป็นใบนี้แล้วกัน นี่
อืม
จริงๆอ่ะเหตุผลที่ผมใส่ตัวเริ่มเป็นตัวเนี้ยเพราะว่าถ้าเป็น sequence ที่เบียร์ทิสมันยืนตรงกลางอ่ะตอนดึงอันเนี้ยมันจะบวกอีกห้าพันนี่
อ๋อ มันจะบวกอยู่ฮะ บ้าเอ้ย
มันเป็นท่ามันเป็นท่า
อ่ะ
อ่ะแต่ก็ต้องสองใบนี้ครับ หมื่นสองลูกมา
สองลูกเข้านะ
สองลูกเข้า
first check เออ second คีกูใจไม่ถึงว่ะ
มันโค้งๆนะ
มันไม่ใช่ <laughs> มึงมีการดูอย่างนี้ด้วยไม่รู้เป็นฟอยล์ดีวะเอาโอเค skill Dark Lord Princess เมื่อตีเสร็จก็คือมันจะหงายหน้า G Zone หนึ่งใบ อ่าก็คือหงายเป็น อีเวท
ไม่เพราะเดี๋ยวมันจะได้ไดตรงนี้อีกทีหนึ่งไง
ใช่ถูกต้องก็คือมันจะย้ายออกมาตรงนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะมาทับแล้วตั้ง แทน
ไอ้นี่จะไม่ได้ไดแต่ไอ้นี่จะได้ไดใช่ปะ
ใช่ อันนี้ได้หนึ่งได้ตีต่อหนึ่งไร
แต่ถ้าพี่ตีผมตอนนี้ผมปล่อยมาแล้วพี่เช็คคีผมสามแดมผมทำเรือเลยนะ
โอเคหงาย G Zone หงายเป็น Harry Dragon Master หลังจากนั้นได้ Imaginary Gift อีกหนึ่ง Accel ตัวหนึ่ง
โอเค
ใช่ หลังจากนั้นเลือก soul หนึ่งตัว call ได้ แล้วบวกหมื่นห้าเกียรติเอ็นปิก โอเค งั้น stand trigger
สุดยอดตัว
เข้าอ่าและใส่ soul หนึ่งตัว soul จะไม่มีอะไรใส่แล้ว ตอนนี้ก็คือ ยับยับ
น่าจะมีแต่ทิกละ
อันนี้บวกหมื่นห้า
ใช่แหละน่าจะอยากได้ฮิวมากกว่าทิก
บวกหมื่นห้าและถ้าเกิดว่าออกมาจาก soul ถ้าเกิด vanguard เป็นแฮร์รี่และใน turn นี้มี G Zone หงายมากกว่าสองใบก็คือจะบวกอีกหมื่นห้าโอ้โหจุกๆไป
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้
หลายกาดมาก นี่แหละพรีเมียม อ่ะหนึ่งได้
โนการ
จริงปะเนี่ย
ก็คีก็ยังไม่ตายปะ
stand
เฮ้ยมาแล้ว
บวกห้าพัน
สอง damage
ใช่สอง damage
คีพลังแหวน โอ้โห เอาว่ะ
เชี่ยยี่สิบตี อือหืออันนี้เป็นสามสิบสอง
สามหก
โอเค ในเมื่อมึงมีท่านั้นยังเล่นท่านั้นอยู่เหรอวะ
เขาก็เล่นกันอยู่
สามสิบสี่สิบสี่สิบห้า
แรงยังไง
รับหรือไม่รับหรือไม่
ไอที่เหลือตีไม่เข้าแล้วปะ
ไม่ตีไม่เข้าละ
รับดิรออะไรอะ
อืออ่าโอเคเดี๋ยวทีละอย่างก่อน Strike out แล้วก็ อ่าเป็น โดลีนเก็บทั้งหมดสองปึ๊บปึ๊บอันนี้ Strike out ด้วยโอเค เก็บทั้งหมด อ่าห้าใบจั่วสอง
อืมครับ
ฟึบฟึบโอ้ยอยู่ดีมือก็กลับมา ผ่านเลยเอาอะไรไปรอดวะเนี่ย
มือกี่ใบดีวะ
แปดใบ
แปดใบเหรอ
อย่าบอกนะ <laughs> มาจริงดิ เอ้ย
แปดใบอ่ะ มา ไม่กดอ่ะ
ไม่สนใจนะ
ไม่กดจะรีดกล่อง
โอเค
ลงจากมือ
อืม โอเคเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้บอก unit ใช่ไหมเพราะมันเป็นภาควี โอ้โหดังนั้นเอาขึ้นมือได้ขี้โกงจริงๆทิ้งฮิวด้วย
แน่นอน แน่นอนไหนนะครับ
บ้าเอ้ย
หุ่นฟาง
เอาไปเลย <laughs> ให้ตัดทำไม
ช็อตนี้มันจะเป็นอย่างนี้
โอเค ขอสองตัว โอเค
รีดกองด้วยนะ
อืม
Perfect timing นะครับ
อืม
skill
โอเค
โหยแอบแบบเดือดอยู่เหมือนกันนะ
เกิดมาก
ต้องคนนี้ว่ะ
อ้า
ตัวโปรดพี่อะ
เศร้าใจจริงๆว้า เยอะจังเลย โอ้ โอเค ฉันต้องเจออีกกี่เวฟ
เคาะก่อนเลย
ว้าเท่าไหร่
สี่สองสี่สี่
สี่สิบสี่
ใช่เป็นห้าสิบหก ว้า
การเนาะสำเร็จ
อืม
skill พี จี soul blast หนึ่ง call หนึ่งตัว มาสิงโตดังนั้น skill ของสิงโตเลสตาดูฮอนก็คืออีกหนึ่ง soul blast soul blast คี call หนึ่งตัว ออกมากรูซัมไซด์ดากอนเมื่อออกมาสามารถทิ้ง trigger หนึ่งใบในมือ ก็คือทิ้งใบนี้ บอกว่าทำลายหนึ่งแถวไป
อันนี้นะ เก่งว่ะ
<laughs> ไงล่ะตัด wave
เอออ่ะตีเสร็จจบบันเทิงระเบิดตัวเอง
โอเคระเบิดอ่ะ
อ่ะเรือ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 
บ้าเอ้ยแล้วเราจะเอาอะไรไปกาดเรือ
นี่นะ ก็กะได้นี่ยี่สิบหกเองเบาๆ
ยี่สิบหก สี่สิบเอ็ดสองลูก
สองลูก
ใช่ เฮ้ยบ้า
พลังอะไรก็ได้อะไม่ไม่ไม่ต่างกันอะอ่ะพลังเอ็นปิกก็ได้แล้วจั่วหนึ่งครับ
โอเค อ่ะจัวโอเค
skill เรือ
โอเค
เขาจะบอกอันหนึ่งทิ้งมือสามใบ
อย่าบอกนะว่า โอเค
อืมไปหมดแต่พวกมึง
เกลือ
ไปไปไปพีจงพีจีไม่ใช่หรอก
อืม ตัวที่เรียกออกมาก็คือ เย็ดเค <laughs> นี่คือข้อดีของการไม่เล่นเครสหรือไม่สิบเอ็ดเท่านั้น
เท่าไหร่ สิบเอ็ดเท่านั้น
ใช่ แล้วยังไม่ได้ใช้ protect เลยบอกว่ามึงตาที่ <laughs> ยังไม่ได้ใช้สัก protect
อ่าแน่นอน
เออ แค่สิบเอ็ดเนาะ
แค่สิบเอ็ด
intercept อืม ทำไมต้องเป็นตัวนั้นด้วย ไม่ใช่ได้ไหมเออ โอเค อ้า
ข้างนี้เวฟมันใหญ่กว่าแล้วมันจะตัดข้างนี้ไม่ได้ไง
ตัดไม่ได้ออกมาแล้ว
นี่ไง
เป็นเท่าไหร่
สิบสองเท่านั้น
สิบสองเท่านั้น
อ่า
สิบสองเท่านั้น เราจะหวังฮิวได้ถ้าเกิดมันไม่คลิก เดี๋ยวก่อนนะ G Zone หงายไปกี่ใบ ตอนนี้ G Zone มี G Guardian สามก็คือสามารถได้หนึ่งใบใช่ไหม
ใช่แล้ว
ก็คือมา ทิ้งฮิว G Guard ออกมาอีกหนึ่งตัว ขอเรียกมายาออกมา มายาบอกว่าถ้าเกิดลงที่ช่อง G Guardian แล้วถ้าเกิดว่า Vanguard มีความสามารถมาเกียร์ อ่าก็คือ unit ตัวนี้จะบวก shield ห้าพันหลังจากนั้น call หนึ่งตัวไปที่ rear ก็คือ Tricky Assistant
โอเคครับ
counter blast หนึ่ง จับ สองตัวนี้
อืม
เข้า soul ผมเลือกไม่ได้ บ้าเอ้ย
สามหมื่นหนึ่ง
สองลูกเข้า
โอ้โห
หวังฮิวเท่านั้นแหละ มา
บวกไปห้าสี่ครับ
เออ
หกสิบหก
จริงๆเมื่อกี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเผื่อเผื่อได้ฮิวจริง แต่ฮิวไม่น่าจะมีป่าวะ ออกไปสามแล้วเหลือหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดกูจำไม่ผิด ยังไม่มีฮิว ก็คือ อ่า อ่ะหงาย dam หนึ่ง อืม มึงคิดว่าได้ฮิวไหม
ฮิว
เชี่ย ยังขนาดออก over ไม่ได้โอ้ทำไมต่อไปฮิว
แต่แบบ ก็
เชี่ย
ก็จะวนจะวนรถคีได้รอบนึงแล้วก็ที่เหลือก็น่าจะ พีจี พีจี
เออแต่ตาหน้าจั่วก็ โอ้โห แม่งเหลือไม่กี่ใบ สมมติจั่วอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ stride อ๋อยังได้อยู่ มีได้สามได้
เกมมันสูสี
สูสีมาก บ้าเอ้ย เอ็นปิก ใส่มาทำไม
ไม่ใช่ขุดผิดจริงๆเมื่อกี้ถ้าวางแผนดีกว่านี้เนี่ย
เอาเหรอ ได้เหรอ
ไม่ ผมจะวนไม่มันวนอย่างนี้ได้ไอ้เหี้ยมันคิดพลาดไปหน่อย
อ่า
ลืมลืมไปว่าไอ้เหี้ยเออตัวนั้นมันยังไม่ได้มันยังไม่ออกมาปกติคือบอร์ดมันจะแน่นตลอดก็เลยไม่โดนเว้ยจริงๆแล้วตอนที่โยกอันเนี้ยผมต้องโยกนี้เว้ย
อ่า อ๋อ ใช่ใช่มึงต้องมีดิ
แล้วแล้วให้เบียร์ทิสอีกตัวมาอยู่ฝั่งนี้แล้วตอนตีอ่ะให้ไนท์สตอมอ่ะมันมาโดนคุมฝั่งมันมันต้องมาคุมฝั่งเนี้ยแทนเว้ยแล้วให้ไนท์สตอมตีออกแล้วให้ไอ้เหี้ยเนี่ยโดนแทนมันจะได้อีก wave หนึ่งจาก van
อ่า เชี่ ย
ไอ้เหี้ยแม่งคุมยากเมื่อกี้
สตอง ตองสัตว์
เออแต่แกนสูแม่งก็
แต่พอไม่มีเคสแล้วก็
เออถ้าไม่มีเคสปุ๊บแม่ง tier แม่งดูแบบต่างกันจริง